แม่ค้าถึงกับพูดประโยคนี้หลังเจอตัวจริง 2 ดาราสาวชื่อดัง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับโอปอล์ปาณิสรา และปุ๊กกี้ปวีณ์นุช เราจะเห็นผลงานของพวกเขามากมายหลากหลายบทบาท และจะเห็นความสวยขึ้นแถมมีรูปร่างที่เพอร์เฟคจนทุกคนต่างชื่นชมยกให้เป็นไอดอลในการดูแลตัวเอง ล่าสุดมีโมเมนต์น่าเอ็นดูและชวนหัวเราะ เมื่อรายการกี้ซดโอบโซ้ย EP 139 พาไปลุยหาของกินอร่อยๆที่ตลาดนางเลิ้งตำนานของเมืองไทย มีบางช่วงบางตอน แม่ค้าได้มีการทักสาวโอปอล์และสาวปุ๊กกี้ว่า ตัวจริงพวกเธอทำไมสวยจัง ในโทรทัศน์ทำไมดูป้อมๆ ทำไมตัวจริงพวกเธอสวยจัง ก็ทำเอาสองสาวนั้นหัวเราะลั่นตลาดกันเลยทีเดียว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ